ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ น่ากินไหมคะทุกคนคะ ลูกชิ้นปลาทอดอีกแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมนะคะ โอเคนะคะ โอเคนะคะ นะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าเป็นเตาแก๊ส ถ้าเตาถ่านเราก็จะใช้ไฟแรงนิดนึงนะคะ น่ากินไหมคะทุกคนคะ ลูกชิ้นปลาทอดอีกแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมนะคะ ใครมาคะ เราทิ้งลูกชิ้นไม่ได้นะคะ เดี๋ยวลูกชิ้นมันจะเกรียมนะคะ คุณแม่อยู่หน้าบ้านค่ะไม่เป็นไรค่ะ นี่นะคะ แอบมีน้ำมันกระเด็นนิดหน่อยนะคะเพราะว่าเราไม่ได้เอาเขาออกมาพัก เอาออกมาพักไว้ก่อนนะคะ แล้วนะคะทุกคนค่ะ ยังไม่หมดนะคะ น่ากินไหมคะทุกคนคะ ลูกชิ้นปลาทอดอีกแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้พามาทอดลูกชิ้นปลาทานกันนะคะ เราซื้อมาถุงใหญ่นะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าเป็นเตาแก๊ส ถ้าเตาถ่านเราก็จะใช้ไฟแรงนิดนึงนะคะนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าเป็นเตาแก๊ส ถ้าเตาถ่านเราก็จะใช้ไฟแรงนิดนึงนะคะ ใครมาคะ เราทิ้งลูกชิ้นไม่ได้นะคะ เดี๋ยวลูกชิ้นมันจะเกรียมนะคะ คุณแม่อยู่หน้าบ้านค่ะไม่เป็นไรค่ะ นี่นะคะ แอบมีน้ำมันกระเด็นนิดหน่อยนะคะเพราะว่าเราไม่ได้เอาเขาออกมาพัก เอาออกมาพักไว้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้พามาทอดลูกชิ้นปลาทานกันนะคะ เราซื้อมาถุงใหญ่ เราใช้ไฟกลางเลยนะคะทุกคนค่ะ ยังไม่หมดนะคะ น่ากินไหมคะทุกคนคะ ลูกชิ้นปลาทอดอีกแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมนะคะ โอเคนะจ๊ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้พามาทอดลูกชิ้นปลาทานกันนะคะ เราซื้อมาถุงใหญ่ ใครมาคะ เราทิ้งลูกชิ้นไม่ได้นะคะ เดี๋ยวลูกชิ้นมันจะเปลืองนะคะ คุณแม่อยู่หน้าบ้านค่ะไม่เป็นไรค่ะ นี่นะคะใครมาคะ เราทิ้งลูกชิ้นไม่ได้นะคะ เดี๋ยวลูกชิ้นมันจะเปลืองนะคะ คุณแม่อยู่หน้าบ้านค่ะไม่เป็นไรค่ะ นี่นะคะ น่ากินไหมคะทุกคนคะ ลูกชิ้นปลาทอดอีกแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมนะคะ เราใช้ไฟกลางแอบมีน้ำมันกระเด็นนิดหน่อยนะเพราะว่าเราไม่ได้เอาเขาออกมาพัก เอาออกมาพักไว้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ น่ากินไหมคะทุกคนคะ ลูกชิ้นปลาทอดอีกแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมนะคะ แอบมีน้ำมันกระเด็นนิดหน่อยนะเพราะว่าเราไม่ได้เอาเขาออกมาพัก เอาออกมาพักไว้ก่อนนะคะ น่ากินไหมคะทุกคนคะ ลูกชิ้นปลาทอดอีกแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมนะคะ ใครมาคะ เราทิ้งลูกชิ้นไม่ได้นะคะ เดี๋ยวลูกชิ้นมันจะเกรียมนะคะ คุณแม่อยู่หน้าบ้านค่ะไม่เป็นไรค่ะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้พามาทอดลูกชิ้นปลาทานกันนะคะ เราซื้อมาถุงใหญ่นะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าเป็นเตาแก๊ส ถ้าเตาถ่านเราก็จะใช้ไฟแรงนิดนึงนะคะ นะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าเป็นเตาแก๊ส ถ้าเตาถ่านเราก็จะใช้ไฟแรงนิดนึงนะคะ น่ากินไหมคะทุกคนคะ ลูกชิ้นปลาทอดอีกแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมนะคะ ต้องขยัน <laughs> คนไว้นิดนึงนะคะ เพราะเดี๋ยวเขาก็จะ แอบเกรียม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ โอเคนะคะ แอบมีน้ำมันกระเด็นนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เอาเขาออกมาพัก เอาออกมาพักไว้ก่อนนะคะ แล้วนะคะทุกคนค่ะ ยังไม่หมดนะคะ